โอ้เด้งดึงๆว่ามันเย็นดีว่าซั่น กระดูกนี่ลุยออกเลย
ปกติเนี่ยมันปุดๆเนาะ
อันนี้ต้มตีน
เออพอดี
มันหลีตัว
สองน้ำเลยพอดี
ปุดๆ
นี่บ่ต้องยำเลยเนี่ยล่ะกลืนลง
สอง
ตัวนี้เนี่ยมันเปื่อยนี่ดิเอาเลยได้สัมผัส
โอ้ทำว่าบ่กินเลย เงินหลี ละลายเวลา
บ่ซ้ำนี่เขาเอาไปต้มยำบาดนี้ต้มให้เอาน้ำเอาไข่มัน
ดูดเอากระดูกมันดูดเอาดูดเออเอาไขมันมัน
เอาดูดพี่จ้าดูด
เออ
<laughs>
เปื่อย
ก่อนเฮ็ดหยังเนาะ
กระดูกคอสิบ่ได้ให้หมาตัวนี้
ชุดก่อนก่อย
เออ
ว่าจะแกงคือขี้เล็กบ่ได้แกงก่อน
เออก้อยมันก็แซ่บ
คักๆดึง
เย็น
ถึงเปื่อยเพราะ
ๆโอ้เข้าท่าเลยบาด โอ้ย ต้มคักแห้งสมใจอยาก อืมเอาซะแบบบ่ได้ยำเลยกลืนลืดเอาเลย อืมมันมัน เฮ้ย
ไปสองถุ่มเนาะจนหกถุ่ม
อืมตัวเราเมื่อนั่งกูก็เดึกหกทุ่มนี่เมื่อคืนเที่ยงคืนมื้อนี้
เอ้า มันใส่ว่าเอ้า อู้หกทุ่มมาห่วย
เที่ยงคืนมื้อเด้อกินกันเมื่อคืนนี่
ผมเมื่อแล้วบ่
นี่มันเศร้าตัวกูลุกมากกูเจ้าขึ้นไปเถอะ
ครับครับ ต้มไปแล้วเอาทานทิ่มไปอีก
ดีตัว ดีตัวเมื่อหอดเหือนอยู่
เออกูเอาขึ้นข้างกูยันม้ามันเอาไปกิน
นี่ อ้าวโอ้ยเพีย
เพียงงัวนอน
เสียงงัวหน่อยคักของเขาอือ สีสัน เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่
ว่ามันมาเป็นพันมันเช็คมันเลยโอ้
เออ
บนหอยตัวนี่เฮา
อืมจ้ะ โอ้ล้างได้ป่ะ
อืม เอาอันนี้ต้มจ้ะ ต้มต้มต้มกระดูกมัน อืม
บ่นั่งมาลองกิน
เที่ยวไปซอง
ลุย
เอาบุกโฮมไปนั่น
ดีอยู่บ่เปื่อยหอดกระดูก
ไปมันตกนะ
ยินดียินดี
หมาก็บ่ได้กิน
ฮะ
เห็นบอกบักดำจักร้อยเมื่อยังได้ว่ามันมันตกน้ำตาย
เปื่อยแห้งอะนะ
ดูดผู้แล้วก็ยังนอนคดจมกล่องอยู่
มันลอย
พี่จ้าหายพากันนำบาดนี้แม่
ตื่นเช้ามาจ้าเสียบ้านจ้าเสียเมามันเมาเราแห้งมันกินตกเช้าบ่เนาะบ้านเนี่ย
กระต่ายงอกคือมันจริงคราวนี้ก็ตกใจไปส่องมองกิ่งลงน้ำบ่เพิ่นแวบไปสุ
ก็ว่ามันตกโมเดลแล้วกูคืออย่างเดียวแล้ว
ก็แวบ มันสวนกันพอดียายสมมายางมาพี่ดำก็ลุกออกไป
เขาไปอยู่น้ำสวง จะไปหอน้ำสวงนี่ยามเลยโอ้ย
เอาเมนูแซ่บ
ว่า เอามันไปจังไดของมัน
อ่ะต้มกระดูก
นี่ไปอยู่หนาวบัดมันมีอันนี้เฟื่องกับเฟื่องอันนี้ยืงคู่ มวนเฟื่องอยู่
ดังไฟบ่ได้มันสิไปเพียง
ล้วนก่อนบาดนี่
เพียงเฮาแก่มาแต่ไสรถ
ล้วนลาบ
เอามาใส่โมเดลไว้
ล้วนให้สุกๆเสียบ่
ห่วย ไปดังหันหามันลามไปจังไดมึงว่าไว้มันซอยกู
พักพักอันนี้ยังบ่ได้
เปื่อยครับเปื่อยแน่
บ่ได้ดังไฟนะมื้อนั้นดังอยู่ดังอยู่เนาะ
บ่ดัง
บ่ได้ดังมื้อนั้น
ไปดัง
มื้อนั้นพากันจุดพลุแล้วก็
บ้าน
บักบักบักเวินน่ะนอนแต่เวท
เอาใส่ขางรถ
เพิ่นไปก่อนหมู่
ไปก่อนหมู่ลุกขึ้นมาจุดพอดีจุดแล้วก็แตกกัน
หมุนเขาในไตท้องรถหมุนเฟื่องไว้เลย
เดี๋ยวมันดันรถขึ้นไปเทิง
เกือบแล้วเกือบส้นอันนั้นแล้ว ถ้าถ้าไปว่าท่านนั่นเรียบร้อยส้นต้นอันอันนั้นน่ะ ต้นอะล่างหั่นนั่นมันตอกมาพอดีเด้กระจกตีเข้าไปก็แตกพัวเลยตีเบิด อืม
รถใหม่ๆเว้ย
อืมตอนนั้น
มันจังได
อ่า
อืมหอมดี
หอมจุยบ่ หม้อ
เออขันเขามันก็เขาในบัญชีแล้วเนาะ
แต่ก็ให้เครดิตเราล่ะก็ได้ย้อนเราล่ะเรามาบอกเรามาแนะนำดีคือหยังตัวคือเที่ยว
เดี๋ยวหยังก็เขาหันละ
ว่า หน้าที่อสมเขา
กะที่ก็เลยจังว่าได้ไปเฮ็ดพิการกับเราหั่นติ
เออหน้าที่ของเขาเว้ยเนาะ
อืมเขาต้องทำงาน
โอ้ทำงานส่งเงินเดือนอยู่ตัวนี่ว่าเอาเอา
ทำงานดีเลย
มึงทำก็เรื่องของตัวเว้ย
เออ
อ่าไป
มันตัวมีหน้าที่เนาะ
อะไรถ้าไปตัดหญ้าตัดหญ้าเว้ย
เอาซอยผักครับพี่น้องมา
ยังมากอยู่
อันนี้ก็ล้วนสุกแล้ว
ผู้สาวหลายๆเนี่ย
อุ้ย
เรามากเลยนะ
เมนูมื้อนี้สุกแล้ว
ผู้ชายผู้เดียว
ผู้เดียวอ่ะ
นี่ เนื้อล้วนสุกเรียบร้อย
สองเขาเขา
โอ้ยกวน
ไปแบบของไปของมัน
อุ้ยฝากกันเลย
ของเล่นนี่ใช่โย
อุ้ยอย่างห่อนเลยเมื่อกี้กวนบึ้มเลย
นิยมเงินของเราตัวหัวแล้วอสมมันเนี่ย
ฮ้อน
ง่วง
ตอนตำแหน่งเลย
สองตำแหน่งกันเนี่ย
อืม
ของเล่นนี่ใช่โย
ลาบลาบลาบฟักลาบ
สองตำแหน่งคุณวะโอ
เออ
มีผู้เฒ่าอยู่เลยซอยน้อยๆแน่
้ พอต้องพอนี่หน่อยสองควบสองตำแหน่งคุณเลย
อืมแขวบ่ดีว่าซั่น
ก็ได้คูบอยู่เด้
อ่าสุกแล้วเรียบร้อย
สองพัน
เมนูลาบ
เออก็เข้าทาง
ตัวนั้นแล้ว
นี่
เอาแต่ ความสุขไปจะละเออมันก็แล้วไป
ครบเครื่องครบครันครับวันนี้ เมนูนี้
มีหยังดอก
โดนแล้วอ่ะ นี่
โดนแต่ขางัวบ่พอ
เออ
โดนต้มอีก
บักดินใหม่ ดินฟ้า
กูเวนหมกไล่มาหากูจะเถื่อเว้ย
ดินไม้ นี่
กิโลลงมายังน้อย
โอ้ย
เนาะมีหนัง
อะไรเนี่ยผู้ใดคือ
หนังไว้จี้อีกหนังงัวนั่นละงัวน้อยมื้อนั้น
เลยว่าเลยว่าใส่ไปตัวว่า ไม่กูเอาแพงเลยไล่ว่ะ
ไว้จี้อีก เพราะว่าตากแดดเดียวแล้วมื้อนี้
มันก็แพง
บ่ได้ก็บ่พาไปวะ
เดี๋ยวมื้ออื่นแดดนึง
หากูกินข้าวกินน้ำมาเกิดไปว่าได้หยังมาแล้วกู
อืม
บ่ไหวเลยนี่ว่ะ
อ่า
มึงไปเช็คดีๆก่อนเด้อว่ะ
ลิ้นใหม่ลิ้นฟ้าครับกินกับลาบมื้อนี้แซ่บๆมันอ่อนอู้
ผู้ใดผู้ใดก็ยังบอกอยู่บาทเงินเดือนก็บ่ได้ได้บาทว่า
เป็นตากินแต่แซ่บแฮง
เออ
นี่นี่
บ่ได้แล้วบ่มีบัตรเนาะ
แพงอยู่บ่ได้
เออมีว่า
บาทบ่ได้อยู่
เดี๋ยว
ก็บ่ส่งให้แล้วมันเบิดแล้วเนาะ
ซอย
เออ
ซอยบ่ลดไปจัง
ตายดิบาท
เหลือก็จังเอาใส่ถุงแช่ไว้
โตเตอร์ยังไงเขามีรถ
เออ
โอ้ได้กินสะใจเลยบักลิ้นใหม่มื้อนี้ตั้งใจแห้งเพราะอยากแห้งมื้อนั้นตายเอามากอะ
ไป จะสิไปเบิ่งไผแล้วบาดกู แต่ว่าขี่รถทางอยู่เร็วมา
ท้องบ่ดีปานใด กินก็บ่ส่วงมื้อนี้ส่วงแน่นอนล่ะมื้อนี้
ว่าโยมวันนี้วันเสาร์เลยว่าวันเสาร์วันอาทิตย์
อยากว่าสิก้อยได้ทีแรก
มือสองมือ
เอ้าเพิ่นเฮ็ดก้อยแบบว่าสิก้อยใส่
เออข่อยมา เว้าไว้ซื่อๆเพิ่นบอก
อืมงัวน้อยนี่ล่ะว่าสิก้อยบักลิ้นใหม่ใส่กันแต่ว่าเพิ่นว่าซอยกินเอาโลด
บ่ไกลเด้อุบลน่ะว่า
เอาละเด็ด
ไกลแต่ว่าห้าสิบโลพุ่นจากบ้านเฮาไป
นี่ ตีนเบิดพอดี เอาเอา
แล้วว่าแต่เพิ่นกูเติมน้ำมัน
เอา
ตายที่บาท
เออกูแค่นั้น
บ่ได้เงินมันเขาที่บาท
ซอย ใบมะกรูด
เนาะว่าเออ
คนแห่งมีครบความหวังคน
อืมใบมะกรูดใส่เตรียมผัก
แต่ละเดือน
มึงเช็คมันละเอียดเด้อว่ากูไปกูบ่อยาก
นี่ตะไคร้
แต่ไข่มันยังสวยอยู่นี่
มีเรื่องแล้วว่า
ตะไคร้ซอยอยู่บ่
ใช่ใช่ใช่
ซอยซอยมันสิลุยใส่อ่า
ละเอียดบ่ยากแต่กูเห็นละเอียดอยู่ว่า
สวยใช้มันเครื่องมาคือ
มันก็มีซ้ำเออ
แล้วแต่หัวมันน้อยเดียว
เพราะว่ามันบ่ได้ขี้คร้านแนวไปลุ่มนะอยู่นี่มีอยู่
เฮ้ยน้อยเดียวพ่อ
ก็เลยเก็บมาอ้าวมักแตง
โทรศัพท์
จังหวะมาฟุกละ
พวกมันหลับเด้มันกินเอาเขาเลี้ยง
เออมันรับแล้วมันตื่นแล้วน่ะ
เมื่อยที่ล่ะ
เอาคอยไปเตะบอลมาเด้นักฟุตบอลทุน
โอ้นักฟุตบอล
นักฟุตบอลทุนนะกูบอกให้
อยากกิน
เล่นท่านบอลอยู่ <laughs> สมมุติเราไม่
มันก็กับหุงมัน
อืมเอาซอยผักครับพี่น้อง
ตอนนี้กินเขาเลยน่ะ
นิดหน่อย
นอนนอนเลย
เออเมื่อย
โอ้
เมื่อย
มันก็เอิ้นหมู่ตัวหมู่ไปส่ง
เอา ซอย ตะไคร้ใส่จักหน่อย
ขาดขาดความอบอุ่นอิหยังต่างๆมีหมดแล้วยังว่า
อืม ซอยซอยตะไคร้
โอ้เปื่อยดีคักเด้อดำเอ้ย
อุ้ยจนดูใบคุคุยออกเบิด
เย็นเย็นนี้เย็นนี้เต็มหัว
กระดูกยังยำได้เลยนะ ถ้าสิยำอีหลีนะ
โอ้เปื่อยหอนกระดูกนี่วะ
ไอ้โยกระดูกกูเปื่อยน้ำเนาะ
ตุ่มคักตุ่มแน่ คักคักคัก
น้ำน้ำหอดหกถุ่ม น้ำนี่สี่แก่ง
ตะไคร้
กินนั่นกินนี่
อ๋อ น้องคุย
โทรศัพท์มัน
น้องคุยไอ้มื้อเช้านี่ตื่นขึ้นกูงามไปคุยแล้วนี่
ไว้ไป
คุยลุงพล
หมอเนี่ยว่า
บ่มึงว่าคุยกูบ่เห็น
เออ
บ้าบ่
โอ้ย
จังหวะยายผู้ก็โทรมาหยุดมา
แม่แล้วไปถ่าย
ไอ้รถอันนั้น
มันบ่แม่นว่ะ
เอาหนังมากินก็ไม่เรื่องหรอก
ฮู้อยู่ว่า ก็พอดีล่ะยายผู้โทรมาแน่นอนก็เลยว่าเออถ้าเบิ่งว่าแม่น
ว่ามันแม่นี่ได้ออกเดี๋ยว
หมอของเฮาเดือนสิมานี่พฤศจิกาเขาเขียน
เออ อู้น้องคุยเดือนหน้านี่ละ
เดือนหน้า
เจอกันเลยพอไล่เบิ่งได้ใบก็ฮู้เลย
ของคนก่อน
บ่มันต้อง
เป๊ะ
ขอแม่นี่พฤศจิกา
นะ
ภาพยนตร์
ภาพยนตร์จีภาพยนตร์อู้ระเบิดซะ
สงมกราดิ
เครื่องห่อแน่
ก็ไล่ไล่มา
นี่
บอกมันเขียนไว้ในอันเลยในใบมัน
เอาอุ้ยครบเครื่องครบครันครับมื้อเนาะ
ตอนลูกสร้างขาวยาวอยู่เนาะ
มื้อนี้เนาะพี่น้อง
โอ้ยนี่มันมากก็ยังว่า
เอาเตรียมตัว
แล้วพอมันสูง
ราบก้อยเครื่องเฮาก็ครบแล้ว
เบิ่งขาก็หูก็ยังว่า
แม่น
เบิ่งส่วนส่งมันหูเลย
เฮ้ยน่ากินน่าทานอีกหนึ่งเมนูเช่นเคย เอาได้เวลาปรุงมัน
อย่าไปวานแพงมันอยู่ในโตมันพอ
ว่า
แม่น
เลย
อย่าอยากได้ของดีจะไปกักเงินโอ้ย
บัก บักบักเถิกนั้นมันสูง
มันก็ได้ซ้ำนั่นแหล้ว
สูงส่ำแม่มันน่ะ
อืม
ขนาดมันได้ปีกว่าๆอู้
แม่แล้วกล้วยเข้าคอลอยจะได้เพิ่งแพงเขากับเบิ่งคือกัน
โอ้ยเขาเบิ่งเขา
ก็บ่ได้กันเนาะ
บ่ได้เข้าตำราเขาบ่เอาง่ายๆเด้
ก็พัฒนาไปเรื่อยนี่
เห็นเขาขายกันเป็นล้านเป็นแสนบ่ใช่ว่าคือ
ขายโตมันเองเฮาเฮาบ่ได้ขายได้กล้วยมัน
บ้าไปขาย
เอ็น
งาม
โอ้ยเขาเฮ็ด
เอ็นเอ็น
เขามักอยู่เขา
มามันบ่
เออ
เขานำ
กล้วย
ง่ายๆเด้
เขาเขาขายเฮา
กล้วยกล้วยมีแถมบ่
อ่ะใส่ข้าวคั่วไปครับพี่น้อง
กล้วยมีแถมอ่ะ
พอใจเลยล่ะ
เห็น
นั่นนั่น
ข้าวคั่ว
แต่กล้วยงามน่ะมันขายโตของมันก็ยังว่า
อืม ใส่ข้าวคั่วไปจ้า
ว่ามัน
เรียก
เออสายพัฒนา
เป็นเป็นกล้วยเมียเนี่ยที่มันดีบัด
นี่ก็คือ
เบิ่งเฮามัน
เข้าใต้ต่อ
ไต่เต่าไปเขาก็เฮ็ดจังซั่นดอกกล้วยงามบ้านเจ้าก็เลี้ยงให้มันงามให้มันอุ้ยมันสิทนๆเลย
แต่ว่ามันมักส้นมักต่ำจังว่าเฮาว่ามันจบหูพ่อ
ตัวผู้ก็บ่ผิดแต่ว่าเฮาก็สิได้ขายเสื้อ
เป็นตัวเมียซั่นเนาะ
แต่ว่าคันเป็นตัวแม่มันสิได้ต่อยอด
ส้นเป็นส้นแล้วไปลงน้ำต่ำเนี่ย
เอาใส่พริกป่นลงไป
หูหรือยัง ความของเบิ่ง
มนุษย์โคเรครับ อืม
โอ้โหครับ
ตัวโตจบตุก
มันมันข้นครับอู้
เออกับคน
กูก็ย่านเดินที่กูขึ้นตัวนี้
ก็แซ่บครับอุ้ย
กับผู้ไปดีเลยวะ
เออถูกก็บ่ผิด
อืม
ว่า
เอาหมดเลย
โอ้แต่ไม่ได้เนาะ
เออว่าจะ
เอาเอา
ยัง
งาม
เป็นไง
เสียไว้เป็นบักพันงาม
อย่าเข้มมันละเอา
เฮ้ย ซอยก็ยังมันปุดปุด
อู้ลงผักลงไป
มันสุกปุดเลย
ในการพอดีกินข้าวเราเบิดพอดี
ๆเอออย่ากินหลาย
เอา
นี่มีคนเสีย
เที่ยวอีกกันอยู่
กินข้าวแซ่บ
บ่เมา
นอนตัว
อ่า นี่ว่าสิไปเก็บงานมันแล้วลูกน้องก็นำหาอยู่โอ้ว่า
เออ กินข้าวบาน เอา
กินหลายกับเมามันก็เหนื่อยคือกันว่า
จี้หนังจี้หนังโอ้ อืมทดลองงานก่อนว่าซั่น <laughs>
เรามันบ่หมดที่ตากดูเด้เขามีอยู่ตลอด
ฉีกงานเมื่อคืนก็เช็คไปแล้วรอบนึง เช็คอีกมื้อนี้ตากแดดเดียวได้อมื้อนี้
คือ
นี่เราพวกนี้เลยตาเดียวเดียวเนี่ย
แดดเดียวแดดแดดก็บ่ได้บ่ลอยปานใดเพราะว่าแดดมันเที่ยวดับเที่ยว
เยี่ยมขึ้นมักไว้เอามากีเบิ่ง
แจ้งแต่ก็ได้อยู่
นัวพอดีเลย
นัวพอดีทั้งนัวนัวพอดีเลย เอ้ อร่อย ถ้าได้ยกโป้
เจ็บ
อร่อยอร่อยเสียบเสียบ
อืมเยอะ
เอา โชว์ลงไปกินข้าวบ้านเฮา ไม่
เคยกินแต่นนมันปั่นไปกินอยู่กับดูก็ มันไม่ได้
เอามามามา คุยหน่อยคุยหน่อยลาบคุยหน่อยลาบชุกมันอุ้ย
แซ่บไม่แห้งเป็นหยัง
ใส่หนังหมูพร้อม ครับผักเพิ่น
โอ้ยครับ
ผักที่มันสุดยอดเลยบอกกินใหม่เอาคักเลยมัน เออตั้งใจแห้งเลยไปเอานี่ต้มโอ้ยใส่ขี้เพี้ย เพี้ยนำเด้ผู้ให้เพี้ยงัวตัวนั้นน่ะเอามาใส่ทั้งขวนบีมันนำเด้นี่ อยู่ในนี่ครบเลยมันนี่
ว่ายังมันกีครับเลย
เออ อืมลองมึงลองมึง
จังหวานพอดี
เฮ้ย
อุ้ยเด็ดแฮง
พอดีเลยครับ
ว่าหมู่ว่ามันเลยตากเลยมันมันถือมันเลยกู
โอ้ยพอดี
มันก็ดี
อืม
พอดีวะ
จังว่า
เออว่าบ่ได้ตากว่าออกมาจากถังเลยมึงมึงไปเอาในถังมาเลยว่า
เมื่อวานไม่ได้ตากเลย นั่นในทางมาลองกีเบิ่ง
อืม
ว่า มาสิลงมายามมื้อเช้าสิลงมาเอาห้ำใส่จักหน่อยมันก็
อืม เออมึงว่าน่ะเอาห้ำบ่ซั่น
ตาก ฟาดเขาว่าได้ ใส่หอนห้ำ
บ่บอกเออกูลืมเลยนะเอาห้ำใส่ เหรอเหรอ อืม โอ้โห
เหมือนมากพี่จ้า
อืม
กินกินกิน
นั่น
จงเบิดตากไว้ได้บ่ได้
เออเบิดแล้ว
อ๋อ ว่า คมมีแห้งเลยอืมคมมีแห้งด้วย
โอ้ก็ที่ได้ทานกูได้บาง
เออนี่คมมีแห้งเนาะ
บึ้มบึ้ม
อืม
ทาน
โอ้ รายการเลยเนี่ย
อาหารมีอาหารมีกูแบบนี้
ก็ระบบ อืม
ก็อยู่ทางมัน
คือไง
หนองขวดก็มี
อืมน้องกล้วยมี
นี่หมด
ของหากินอย่างเงี้ยเนี่ยมันโผล่หลุด
ก็เสร็จเลย
งัวกินงัวหนังงัวก็มี
น้ำมัน
งัวหางเกลือใช่ไหม
กินมั่วเนื้อฟางโอ้ยมอง
อืม ตัวไป อืม
โอ้ยคมลำลำเลย
โอ้ดีผมดีฮะ
โอ้ยเสียดเขา ผมประการน้ำรองน้ำสิ
อู้เข้าไป
โอ้พ่อ
อืม
นัวอยู่ เสีย
นัวแซ่บ
นี่เฮาได้
โอ้ยกลมดีไง
ผมแสบแต่นี่
ปวดท้อง
อืมอืม
ดีมันเว้ย มันเป็นของแท้เบิดเว้ย
เออ คักๆเลยมั้ย
หนังมันเราสิปึกๆมองไงก็ เอาหนังมันตกมันไก่ด้วย
กูบอกว่าต้มตัวมันซอยซอย
แล้วซอยก็ยังปุดปุดอยู่
ไป
หมดแล้วบอกว่าสิต้มซอยซอยนี่ล่ะ
ก็มีเรื่องปวดตัว
เออ
เดี๋ยวที่รู้ปวด
มันจะซ้ำตีนนี่บ่
โอ้ย รูปเลย
อืม
ให้ยงตอนใหม่ขึ้นเลย
เอาเอา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ ช่องซัมปีซัมปุยครับ แอบ
โอ้ย